สวัสดีครับพี่น้องที่รัก วันนี้มาถึงมัทธิวบทที่สิบห้าละ ข้อยี่สิบเก้า เราก็จะดูทีละข้อว่าพระเจ้ามีอะไรสอนเราบ้าง พระเยซูออกจากที่นั่นเดินไปตามชายฝั่งทะเลสาบกาลิลี ขึ้นไปบนภูเขา และนั่งพักอยู่บนนั้น ประโยคนี้เราเจอมาแล้วในมัทธิวบทที่ห้าข้อหนึ่ง ตอนที่พระเยซูขึ้นไปบนภูเขาแล้วก็นั่งลง แล้วก็ให้คำเทศนาบนภูเขา อันนั้นคือตอนเริ่มรับใช้ประชาชน ตอนนี้ ก็จะ เริ่มจะปิดเวลาที่จะรับใช้ประชาชน ตอนเริ่มก็เทศตอนจบก็จะรับใช้ คำพูดทั้งหมดของพระเยซู เป็น พระเจ้ากำลังพูดอยู่ การกระทำของพระเยซู เราก็จะเห็นจิตใจของพระเจ้า นะเราได้ยินพระเยซูพูดก็ได้ยินเสียงของพระเจ้าเราเห็นพระเยซูรับใช้เราก็เห็นว่าจิตใจของพระเจ้าเป็นยังไง มีฝูงชนจำนวนมากมาหาพระเยซูพวกเขาพาคนง่อย คนตาบอดคนพิการคนใบ้และคนที่เป็นโรคอื่นๆอีกมากมายมาด้วย เอามาวางนอนอยู่ที่เท้าของพระองค์แล้วพระองค์ได้รักษาทุกคนจนหายหมด ผู้คนต่างพากันประหลาดใจเมื่อเห็นคน ใบ้พูดได้คนพิการก็หายคนขาเป๋ เดินได้และคนตาบอดก็มองเห็น ทุกคนต่างพากันสรรเสริญพระเจ้าของอิสราเอล คือตอนนี้พระเยซูอยู่ทางตะวันออกของทะเลสาบกาลิลี อ่านจากมาระโกก็จะเห็นชัดเจนว่า อยู่ที่ทศบุรี หรือเมืองสิบเมืองที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนต่างชาติ แล้วเมื่อคนต่างชาติเหล่านี้ได้รับการรักษาเขาก็พากันสรรเสริญพระเจ้าของอิสราเอล ใน บทที่สิบห้าข้อแปดถึงเก้า ก่อนหน้านี้ไม่นานมัทธิวก็เขียน อ้างจากอิสยาห์บทที่ยี่สิบเก้า ตอนนี้ก็จะอ้างเหตุการณ์นี้ จะคล้ายกับ อิสยาห์บทที่ สามสิบห้า เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับ แล้วตาของคนตาบอด ก็จะเปิด หูของคนหูหนวก ก็จะไม่ตันอีกแล้ว แล้วคนง่อย ก็จะกระโดดเหมือนกวาง ลิ้นของคนใบ้จะร้องเพลงอย่างมีความสุข จะมีทางหลวงเกิดขึ้นที่นั่น และที่นั่นจะมีชื่อว่าถนนอันศักดิ์สิทธิ์ หมู่ประชุมยุคแรกที่เป็นชาวยิวบางครั้งก็จะเรียกว่าทางหลวงหรือ ถนนศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระเจ้ากำลังเตรียม ทางที่พระองค์จะเสด็จมา เยี่ยมประชาชนของพระองค์ ตรงนี้เราเห็นว่าพระองค์เมตตาคนที่สุขภาพแย่ แสดงว่าคนที่มีอาชีพเป็นหมอหรือเป็นพยาบาลก็รักษา รับใช้องค์เจ้าชีวิตเหมือนกัน พระเยซูเรียกพวกศิษย์ของพระองค์มาแล้วพูดว่า สงสารพวกนี้จริงๆเพราะเขาอยู่ที่นี่กับเรามาสามวันแล้ว และไม่มีอะไรกินเลย ไม่อยากให้ส่งพวกเขากลับไปทั้งๆที่ยังหิวอยู่ อาจจะไปเป็นลมกลางทางได้ พระองค์สงสาร พระองค์สงสารคนที่หิว แสดงว่าคนที่เป็นชาวนาชาวสวน และคนทำกับข้าว ก็รับใช้องค์เจ้าชีวิตเหมือนกัน พี่น้องครับให้เราเรียนแบบ ประชาชนคนต่างชาติเหล่านี้ คือถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีอะไรกินเขายังอยากจะอยู่กับพระเยซู มาเปรียบเทียบกับคนยุคนี้เป็นยังไงบางครั้งแค่โบสถ์เลิก ช้า ยี่สิบนาทีแล้วก็บ่นกันแล้ว แล้วบางคนในกลุ่มนี้เดินทางไกล เพื่อจะได้อยู่กับพระเยซูเพื่อจะได้รับการรักษาจากพระองค์ แต่ผมก็นับถือพี่น้องที่มาไกลนะครับ พี่น้องที่ดอยสะเก็ดโอ้กว่าจะมาเชียงดอยได้ก็ไกลเหมือนกัน เมื่อก่อนก็จะมีพี่น้องจากสะเมิงลงมา ไกลที่สุดก็คือจากลี้ ขับรถ มอเตอร์ไซค์มา เพื่อจะได้มาร่วมสรรเสริญ พระองค์ด้วยกัน แล้วเขาก็ทำยังไงเขาก็สรรเสริญพระเจ้า อยากให้เมื่อเรามีเวลาเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าอย่าเพียงแต่ขอขอขอ แต่ให้มีเวลาสรรเสริญและขอบคุณด้วยนะครับ พวกศิษย์จึงพูดว่า ในที่เปล่าเปลี่ยวแห้งแล้งอย่างนี้ จะไปเอาอาหารที่ไหนมาเลี้ยงคนตั้งเยอะขนาดนี้ได้ล่ะครับ พระเยซูถามว่าพวกคุณมีขนมปังอยู่กี่ก้อน พวกศิษย์ตอบว่า เจ็ดก้อน กับปลาตัวเล็กๆอีกไม่กี่ตัว <laughs> เหมือนกับเขาก็พยายามเน้นน้อยนะ มันเล็กด้วยอ่ะ คือแค่พวกเราก็ไม่พอกินอยู่แล้ว แต่เขาไม่ได้พูดนะ อ่า เขาไม่ได้บอกว่าเป็นของเรา ถ้าพวกนี้ไม่ได้เตรียมเสบียงอาหารก็ไม่ใช่ปัญหาของเราเป็นปัญหาเขาอ่ะ เขาโง่เองอ่ะ ช่วยไม่ได้ ถ้าช่วยวันนี้เชื่อเถอะ เดี๋ยวในอนาคตต้องช่วยเอง อืม พวกนี้นะ เอาแต่ได้ ไม่วางแผนชีวิต ไอ้หมาต่างชาติพวกนี้มันไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเราด้วย ดีแล้วที่พวกศิษย์ไม่ได้พูดแบบนั้นในยุคนั้น และพวกศิษย์ในยุคนี้พูดแบบนั้นไหม อืม อย่าให้เราเห็นแก่ตัว เมื่อเราเป็นศิษย์ของพระคริสต์เราต้องไม่เป็นเจ้าของอะไรทั้งสิ้น ถือว่าทุกอย่างที่อยู่ในความดูแลของเรา เราเป็นผู้อารักขา เราเป็นคนมีหน้าที่ดูแล และพระองค์มีสิทธิ์ที่จะเรียกให้ใช้สำหรับเป็นประโยชน์กับคนอื่นตลอดเวลา แม้ว่าจะเป็นบ้าน เป็นเงิน เป็นรถ เป็นตู้เย็น เป็นต้น ถือว่าเป็นของพระองค์หมด พระเยซูบอกให้ฝูงชนนั่งลงบนพื้นดิน พระองค์เอาขนมปังทั้งเจ็ดก้อนและปลามา ขอบคุณพระเจ้า และหักขนมปัง และปลาส่งให้พวกศิษย์ พวกศิษย์ก็เอาไปแจกต่อให้กับฝูงชน ตอนที่เราเรียนเรื่องพระเยซูเลี้ยงคนมากกว่าผู้ชาย ห้าพัน คน เราก็เห็นว่ากิริยาเหล่านี้ใช้ในพิธีศีลระลึกด้วย เอามาขอบคุณ หัก ส่ง ในภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เรียกว่าพิธีศีลระลึกส่วนใหญ่ก็จะเรียกพิธีขอบคุณมากกว่า Eucharist มาจากภาษากรีกที่ตรงนี้บอกว่าขอบคุณ เมื่อทุกคนกินอิ่มแล้ว พวกศิษย์เก็บเศษอาหารที่เหลือได้เจ็ดเข่งเต็มๆ นับผู้ชายที่กินอยู่ที่นั่นได้ สี่พัน คน ไม่รวมผู้หญิงและเด็ก ตอนที่เลี้ยงคนยิวก็ได้ตะกร้าที่เหลือ สิบสอง ตะกร้า ก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของ สิบสอง เผ่า ตรงนี้ก็มีเจ็ดเข่งก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของเหมือนกับที่เขาตั้งมัคคณายกเจ็ดคนช่วยแจกขนมปังให้กับแม่ไม้ที่พูดภาษาแอราเมกไม่ได้ เป็นคนพูดภาษากรีก ก็เป็นไปได้ที่เลขจะมีความหมายตรงนั้น คำว่าเข่งที่นี่ก็ใหญ่กว่า ตะกร้าที่เราเจอ ตอนเลี้ยง ห้าพันกว่าคน สามารถใส่ศิษย์เอกได้ ในหนังสือกิจการบทที่เก้าข้อยี่สิบห้าเราเห็นว่าเปาโลอยู่ในเข่งแล้วก็ย้อนลงจากกำแพงแล้วก็หนีรอดจากคนที่จะข่มเหงฆ่า นะเข่งของเขาก็ใหญ่พอสมควร หลังจากที่พระเยซูส่งทุกคนกลับบ้านหมดแล้วพระองค์ลงเรือ ไปแคว้นมักดาลา โอเคพรุ่งนี้เราก็เดินทางต่อกับพระเยซูนะครับ น่าสังเกตตรงนี้ที่ส่งเขาด้วย คือไม่ใช่ว่ารับใช้แล้วก็ ไม่ได้พูดด้วยแต่ว่าส่ง พระองค์ไม่ได้สนใจแค่ทำบุญพระองค์กำลังสร้างเพื่อนสร้างสายสัมพันธ์ เมื่อเราไปช่วยใครอย่าให้เราแค่ มองว่าเป็นการทำบุญแต่มองว่าเป็นโอกาสสร้างเพื่อนจะดีกว่า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนรวมทั้ง เจมส์บอนด์พาตรีกันตบุตรทอดระรินมโนดพุ่มไพจิตร แล้วก็ อ้าวปักด้วยจากพิจิตรขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับสวัสดีครับ